ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ไม่ได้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  เออ
찰리 かわいい here 찰리
คาวาอิปะล่ะคาวาอิปะล่ะ
かわいいプラ
เหมือนว่าบางทีแบบเขาอยู่ที่นู่นแล้วแบบอาจจะแบบไม่ค่อยได้เรื่องเสื้อเรื่องอะไรแบบไม่ค่อยได้ห่วงนะแต่บางทีผมก็มี ห่วงบ้างนะเพราะว่า
かわいい
เพื่อนๆเห็นกันเต็มไปหมดเลยเราก็ต้องระวังระวังช่วยกัน save ได้บ้างนะได้บางอันนะ
Thank you กามิน FC Thank you ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะかわいいかわいいขอบคุณค่ะ
อ้าวกินคนเดียวหมดกล่องแล้วแหละ อุตส่าห์คุมน้ำหนักได้
I want to
save อะไรแหละผม
my home.
ฟังแล้วแหละไม่ฟังหรอกมันเป็นชีวิตเขานะครับผม
이거 가지 고 뭐 한국에 가고 싶다. 이거 집에 갖다 놓고 싶다. 그치? 찰리.
ครับ
이거 집에 갖다 놓고 싶다.
이거 보시나 참이다.
응. 이거 집에 갖다 놓고 싶다. 카민 support you for.
อย่าใช้คำว่าบ่นเก่งพวกคุณใช้คำได้เบาเกินไป <laughs> ดูถูกมาก พวกคุณดูถูกมาก พวกคุณใช้คำว่าบ่นเก่ง <laughs> พวกคุณใช้คำเบาเกินไปพวกคุณดูถูกมากพวกคุณใช้คำเบาเกินไป
ขอบคุณค่ะ Thank you ทุกคน Wow. Soft power ไทย
โคตรชอบเลย เมื่อกี้ตักซอสแบบเนี้ย
แลนด์
ตักแบบเนี้ย บอกไม่เอาซอส
I love you กามิน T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 . Thank you T T.
มีหน่วยงานไหนมันส่งมาช่วยผมได้บ้างปะ เฮ้ยผมชอบว่ะ
오!
บนต่อหน้าเลยขอร้องใครอย่าไปแปลนะผมบอกตอนนี้เลยถ้าพวกคุณใจอ่ะคุณไม่ต้องไปแปลนะถ้าเขาไม่ได้ไปตามหาเฮ้ย ไม่ต้องไปปงในดิสของ Discord อ่ะไม่ต้องไปแปลเข้าใจป่ะ ไม่รู้จะแปลไปทำไมนะเพื่อนเข้าใจป่ะ
ไม่เข้าใจ
ให้ผมได้บ่นบ้างเข้าใจป่ะใครแปลตกนรกHey
อะไร
I tell your friend today you very น่ารักน่ารัก
Me?
Yes today วันนี้ you very very น่ารักเลย
I'm everyday now.
Yeah ใครอย่าไปแปลนะเว้ยให้บอกไว้ก่อน
찰리
ครับ
찰리 찰리
อย่า
찰리 please please here.
อย่าไปแปลนะเว้ยให้ผมได้มีช่วงเวลาบ่นบ้างเฮ้ย
찰리
ยับ
here. Okay.
<laughs> かわいい。 Sorry.
หนังปากกู โอ้โห
Charlie, you, there, your girlfriend.
You girlfriend อะไร girlfriend นี่ your girlfriend ฮะ
<laughs> There.
You are my girlfriend.
이거
You don't want me boyfriend yeah?
Me boyfriend?
I don't want me เป็น boyfriend นะ but you are my girlfriend, you know.
Okay.
You remember you my boyfriend girlfriend.
Okay.
If I think คนเดียวก็โอเค What อะไรวะเนี่ย
<laughs> No, small size. Small size.
ถึงคุณจะยังไม่ตอบรับคิดอะไรผม
Charlie.
แต่ผมอะ
<laughs> Okay.
คิดไปไกลแล้วรู้แล้ว
Okay. Small size. Okay. Oh, good. Okay. Oh.
ฟีดให้เตะบอลเข้ากอ วอร์ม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 
Yes, we soccer.
เฮ้ย
We like you. Charlie, do
เฮ้ย
Be back, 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 back.
เฮ้ย
Why? Back, Charlie. Charlie. And come in. Hey. Wait. I'm stronger.
ผมผ่านสนามบอลมานักต่อนัก ไม่มีสนามไหนที่ผมเคยเกรงกลัว กีฬาฟุตบอล มันอยู่ในสายเลือดของผม
찰리, 가민, 지가민, 지, 가민.
Hi ผมโค้ชชาลี เรื่องฟุตบอล ไว้ใจผม
이건 뭐 하는 물건이지?
ผมเตะมานักต่อนัก
이건 뭐지? 이건 뭐야, 찰리? 찰리, 이건 뭐야?
What bikini? Yeah.
아, 비키니?
Yes, for you bikini. Wow.
What?
No, เดี๋ยว got ban เดี๋ยว TikTok fly.
Ah, no, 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 I'm okay.
Okay.
Here?
No.
I'm eating, eating, eating.
Yeah.
Eating, 톡, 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 톡. Okay.
Wow, you bikini, you sexy เลย Number one
Me sexy?
in the world. Yes, bikini.
I can bikini. I can?
Yes.
Yes?
Very sexy.
Yes, I'm very sexy.
Husband.
Pam Gamin, Pam, thank you, 코쿤카.
น่ารัก
ไม่เคยมีทีมไหนผ่านผมไปได้
폴 까민 이거 폴 찰리 찰리 폴 넥 폴 넥 이 넥 넥 까민 We couple tea.
ว้าวน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารัก We together when
ฮุลลาฮุลลา
훌라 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 춤을 춘다 탬버린 나나나나 나나나나 훌라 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 훌라.
My team and we make baby 23 baby for team football and basketball.
We now baby go let's go.
ก็ไอ้เตียงอยู่เนี่ย
My hotel. 아 맞다.
No no
ทุกคน
ตกใจหมดเลย
ทุกคนโคคุอ่ะโคคุงค่ะ thank you กามิน FC ชามิน FC thank you โคคุงค่ะ
โคตรหล่อ
thank you คาวาอิ
หล่อแบบกระชากวิญญาณ
여러분 아니 여러분
ผมแพ้แสง
여러분이 이거 다 들고 오랫동안 기다렸을 생각하니 마음이 아프고 너무 죄송하고 감사해요.
ผมคือเอ็ดเวิร์ด แพ้แสง
예.
แสงจ้าซะเหลือเกิน
I'm Siri.
ฉันเสียใจมากที่คิดว่าพวกคุณทุกคนต้องรออย่างหนักสำหรับของขวัญเหล่านี้ และฉันเสียใจและขอบคุณมาก
Siri not
Good.
good.
No, no, good. See, good.
Sorry everyone. Very long time, long time.
But every day not good.
ทุกคน very tired. Very very big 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 size. My heart. I'm sorry, sorry ทุกคน Thank you, thank you.
No, don't sorry because ทุกคน like love you you น่ารักน่ารักทุกคนก็เต็มใจ
Yes, I know, but I'm every day, every day ขอบคุณค่ะ and my heart. Sorry, Kotoka. Thank you, Kotoka. Thank you, thank you, ทุกคน Thank you so much. Thank you.
Hey could you say ดื้อ
드
ดื้อ you ดื้อ
드
Say you ดื้อ
드
ดื้อ Could you say ดื้อ
드 뭐였지?
ดื้อแบบที่แบบ you อะดื้อ
드
ดื้อ
드
ดื้อ
What?
เออ
드
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออ
ขอบคุณค่ะ Thank you ทุกคน Thank you. I love you. I love you. I love you. กามิน FC ชาลี FC Thank you ขอบคุณ
นี่
ค่ะ
you say กดที่ตะกร้า
Thank you.
กดที่ตะกร้า
กดติดตามค่ะ
จ่ายตังค์ด้วยค่ะ
จ่ายตังค์ด้วยนะคะ What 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 We
เออ รอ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 ครับผมรอมากๆเลยนะฮะ กดที่ตะกร้าจะเอาไม่มีตะกร้านี่หว่านึกว่าขายของอยู่ขายของจนลืมมาขายของทุกวัน วันนี้มาขอบคุณทุกคนนะครับน่ารักน่ารักดีใจมากๆที่ทุกคน
Yes, my ทุกคนกามิน family very น่ารัก
สนับสนุนกัน
very น่ารัก I'm you touch me every day, every day, every day. กามิน FC touch me.
อ๋อ
Charlie, you why? Thai say, Thai say here.
ที่ลองนะที่ชั่งน้ำหนัก
ที่ชั่งน้ำหนัก
ว้าวชัดอะไรขนาดนี้เนี่ย
ที่ชั่งน้ำหนัก
อัน Korea say
몸무게 체중계
เชจุเกะ
체중계
เชจุเกะ
체 중
เชจุเกะ
체 중
เชจุเกะ
체중계
เชจุเกะ
아, one more please, one more say.
ที่ชั่งน้ำหนัก
ที่ชั่งน้ำหนัก น่ารัก Who are you? Who are you?
My girlfriend.
Oh, your girlfriend?
Just my girlfriend.
Who? Who?
G.
กามิน
Garmin. ปอด
เจ็ด
โอลีปอด
จีกามินปอ
ปอด
ปอจีกามินปอ
ของหมดแล้วนะครับผมกดที่ตะกร้าไม่ทันแล้วนะครับของหมดแล้วนะครับผม วันนี้ขายดิบขายดีนะฮะ อ่ะผมลืม วันนี้ต้องขอโทษแฟนๆหลายๆคนด้วยนะที่แบบว่า
아, 귀여워, かわいい。
ที่เราแบบไม่ได้นั่ง ตอนเลิกงานแล้วแบบเราไม่ได้แบบว่าอยู่กับเพื่อนๆนานมากนะเนื่องด้วยแบบถนนมันลงมันไม่มีที่จอดรถนะครับแล้วก็ถนนเนี่ยก็เป็นว่าวันไหนที่แบบเราพยายามจะอยู่กับแฟนๆทุกคนได้นานที่สุดก็จะอยู่ให้นานที่สุดนะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่แบบที่มารอเรานะบางคนมาผมได้ยินพี่สาวผมบอกด้วยว่าบางคนมาไกลมากนั่งรถมาไกลมากก็ขอให้เดินทางกลับอย่างปลอดภัยแล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับที่แบบว่ามาหากันเนาะอยากมาดูกามินตัวจริงๆอะไรเงี้ย ก็น่ารักมากๆเลย ขอบคุณทุกคนจริงๆครับมาจากอุดรใช่ไหมมีคนมาจากสถานีไกลๆมากๆด้วยเลยอยากรู้สึกว่า แบบใครที่ถ้าแบบว่ามันแบบเดินทางยากลำบากนะบางทีก็เป็นกำลังใจให้กันทางไกลก็ดีใจแล้วนะครับผมก่อนกลับผมก็พยายามพาเขาเดินไปทักทายทุกคนให้ได้แบบเยอะที่สุดเท่าที่ได้นะวันนี้นะคือแบบก็พาทุกคนแบบ พาเขาเดินไปทักทายฝั่งซ้ายฝั่งขวาให้ได้มากที่สุดอะ
Oh my god.
อะไรอ่ะ
This is Daisy Daisy fresh hum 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 그 향수 hum 칙칙칙
ไหน อ๋อ perfume
perfume perfume ขอบคุณค่ะ thank you thank you thank you ขอบคุณค่ะ
ใครมาจากแอฟริกาวะ คนกำลังซึ้งอยู่มาจากแอฟริกาเฉยเลย เออโธ่ นั่งอะไรมา เมนเมื่อกี้ที่มาจากแอฟริกานั่งอะไรมา Hey today อ่ะมี people อ่ะ your fan อ่ะ your fan club อ่ะ
Where?
come จากแอฟริกา you know Africa?
Africa.
Yes, today meet you and me อ่ะ
Why?
event อ่ะ your fan club อ่ะ
Even?
come go จากแอฟริกา come Thailand อ่ะ
Oh, really?
จริง
No, you really?
ก็เนี่ย FC อ่ะ FC เทลชาลีอ่ะมาจากแอฟริกาเชียงใหม่แอฟริกาโอ้ you know ดาวพลูโต you know ดาวพลูโต
다부터
พลูโตอ่ะ
뿌또
เออ
I don't know.
เฮ้ย
No.
โหมาจากพลูโต too far far Bangkok far
Yes, I know.
today อ่ะ
Today?
น้ำตา
<laughs> Sorry, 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 sorry.
You don't sorry กามิน อ่า China อินเดีย
알트 사와디카.
เนปจูน You don't Neptune.
Neptune.
Yes, today อ่ะ your fan club อ่ะ come จากเนปจูน in Thailand อ่ะ
와, Germany.
โอ้นาซานาซา
독일.
นาแม็ก
Really?
โอ้ you know นาแม็ก
Really?
เกาะนาแม็ก
Many.
Too far
<gasps> Really?
โอ้โห นาแม็ก Japanese today Japanese come
Japanese? <gasps> Oh my god.
meet you and me โอ้ thank you
いらっしゃい ませ。
thank you ありがとう
ありがとうございます。
ありがとうございます
ありがとうございます。
ありがとう
光栄です。光栄です。光栄です。
อะไรนะ
光栄です。
<laughs> Again please
光栄です。光栄です。
ใจหายวับเลย
本当にありがとうございます。
โอ
Thank you so much.
้
Thank you.
ครู
光栄です。
ใจหายครูวะ
No, 光栄です。
อ๋อครูเอเดส
Yes, good.
Yes ครูเอเดสครูเอเดส you
코, 코, 코,
โอ้ no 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 no
코. Korea say here 코, 코.
I know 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 <laughs> Hey
Why?
sexy sexy
Me?
yes sexy no
<laughs> No. You You why don't like me?
Oh, you like me ไหม You like me?
No.
Do you like me?
No, no, sorry. No, sorry, dirty.
โอ้
Sorry.
กามิน
Yes, I'm sorry, Charlie. Ah, okay.
Funny, funny.
I know, I know, I know. You don't like me.
I like, I like, I like. Are you again?
<laughs>
อ่ะ
Eh?
Again. อื้อหือ Sexy, sexy.
<laughs> No, you don't like.
You sexy. มาจากฮอกวอตส์พอไม่ไหวแล้วเพื่อนคิดมุกไม่ทัน ขอร้องอ่ะ หยุดส่งทางไกลมาเถอะ <laughs> กูขอร้องแล้ว เฮ้ย You like sound มีแบบยังไง
Charlie, why many eating?
อ้าว
Oh wait,
I forget I ก็กินกินกินลืมไปแล้วว่ากิน
my pen gift.
ตอนนี้น้ำหนักกำลังขึ้นครับผมสัตว์ อ่ะกลับมาอยู่ในช่องของผมต่อนะครับผม แน็กชาลีนะครับมาโนโนชาลีปอเจ็ด แล้วก็นามสกุลนะครับซีก็ กลับมาอยู่ในช่องผมต่อนะครับผมดีใจนะครับที่วันนี้ได้เจอทุกคนนะครับผม เฮ้ยผมก็กำลังลังเลนะว่าแบบว่า ใจก็อยากกลับไปผอมอีกใจก็อยากกลับมาบึกเลือกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่ามันพอมันบึกถ้ามันพุงมันมาไวมากเลย แก่แล้วนะเพื่อน ผมสองคนนี่รู้สึกว่าผมโชคดีนะเหมือน เราหน้าเด็กอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าทำไมหน้าเด็กนะพอปีสองปีนี้ หน้าเด็กลง ส่วนเขาเนี่ยความนะเฮ้ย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  200% หวานอะ sweet 200% ยะ
No.
อ๋อโอเค
No, no sweet.
ของชาลี 200%
ทุกคนจริงๆขอบคุณค่ะจริงๆจริงๆ Very many support and gift. I'm very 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 my heart <gasps> happiness. ขอบคุณค่ะ Thank you. My heart very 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 ขอโทษค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ